สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อพรปวีศรีสุริยประภา คุณแม่เป็นเจ้าของบ้าน นกนางแอ่นหลังที่กล้องจะหมุนไปนะคะ เป็นบ้านนกนางแอ่นที่คุณแม่นะซื้อไว้แล้วประมาณเกือบ10 ปี แต่ตอนนี้นะคุณแม่นะอายุมากขึ้น ปีนี้อายุ 70 คุณแม่อยากจะไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรม คุณแม่ก็เลยอยากจะขายบ้านหลังนี้ ทั้งๆที่บ้านหลังนี้นะมีนกมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ตอนนี้ รังนกจะเก็บได้ประมาณเดือนละกิโล เพราะว่าการ เลี้ยงดูนกจะเลี้ยงแบบธรรมชาติ แล้วก็จะมี เสียงนิดหน่อย แล้วก็ระบบน้ำระบบอะไร แทบจะไม่ได้ดูแลเลย แต่ว่านกต้องการที่จะมาอยู่ เพราะว่ามันเป็นเส้นทาง และมันเป็นแหล่งนก ที่ต้องการมาอยู่มากเลย พื้นที่ 3 ชั้นครึ่งนะคะ เป็น 2 คูหา 3 ชั้นครึ่ง แล้วก็ พื้นที่ที่จะขาย 38 ตารางวา เป็น 2 คูหานะคะ กว้าง 8 เมตร ลึก 16 เมตร รวมแล้วจะได้ 288 ตารางเมตร การก่อสร้างเต็มพื้นที่เท่ากับตึกนกที่สร้างในทุ่งนาประมาณ 10 ล้านในขณะนี้ แต่ยังไม่มีนกอยู่ การซื้อตึกที่นี่นะคะ ไม่เสี่ยงเลย เพียงแต่ว่าให้มาทำให้เต็มรูปแบบ เนื่องจากว่าเราเป็นผู้หญิงเรามีความรู้น้อย แล้วก็ศักยภาพไม่พอ ทิศตะวันออกกับทิศใต้จะติดวัดป่าสุทธาวาส แล้วจะมีฝั่งนี้ที่ติดกับตึกนกก็เป็นที่ว่าง อีกฝั่งหนึ่งทิศตะวันตกจากของตึกนกนะคะ จะติดสำนักงานทนายความน่ารักมาก ตึกนกที่คุณแม่จะขาย เป็นตึกที่นกมาอยู่เองโดยธรรมชาติ การดูแลง่ายนะคะ เพียงแต่ว่ามีอุปกรณ์เครื่องพ่นหมอกหรือความชื้น แล้วก็เสียง ที่ทำไว้ให้สมบูรณ์แบบจะมีนกมาอยู่มากกว่านี้ คุณแม่รับประกันเลย ตอนนี้นกก็ทยอยมาเพิ่มเรื่อยๆ หลังจากที่เราเอาเครื่องพ่นหมอกมา แต่ว่าเราไม่ได้ตีไม้อะไรมาก เอากระด้งมาใส่ แล้วก็ จะตีไม้บางส่วนแค่นั้นเอง ทำง่ายๆนะคะ เพราะว่าหลังนี้ เราคิดว่ามันเป็นหลังที่2ที่เราดูแลไม่ไหว แต่ขนาดนั้นนะคะ ปริมาณนกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราคาที่จะขาย 3,900,000 เป็นราคาที่ตั้งไว้ก่อนปรับปรุง แต่ตอนนี้เราก็ปรับปรุงหมดไปประมาณ 200,000 แล้ว แต่เราก็ยังจะขายราคาเดิม เพราะว่าคุณแม่คิดว่าถ้าเราอายุมากแล้วต่อไปเราก็จะดูแลไม่ไหว ขอบคุณมากนะคะ ถ้าสนใจ โทรเข้ามาในเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ ต่อรองได้นะคะ มีอะไรเราจะช่วยกันหลังจากที่คุณมาซื้อแล้ว ขอบคุณค่ะ